เปิดภาพแรกของไอซ์ อามีนา ส้มหล่นแทนกรีนในละครภริยาค่ะทำเอาทีวีนั้นลุกเป็นไฟอีกครั้งหนึ่งหลังมีข่าวละครดังฟอร์มยักษ์อย่างเรื่องภริยาที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าเตรียมลงจอฝากฝั่งย่านวิภาวดีค่ะแต่ล่าสุดเป็นที่แน่นอนแล้วว่าเขา on air ทางช่องแปดค่ะ สำหรับละครดังกล่าวนั้นคว้าผู้จัดละครมากความสามารถอย่างสาวน้ำฝนกุลณัฐรับหน้าที่รังสรรค์ผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาค่ะพร้อมทั้งคืนรังบ้านเก่าในรอบหลายปีแต่ที่น่าสนใจนักแสดงที่ได้ fitting ไปมีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะนางเอกล่าสุดเคลาะเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะลงตัวที่สาวไอซ์ อามีนาเพราะเธอหมดสัญญากับทางวิกสามและมาประเดิมกับเรื่องแรกเลยพอดีค่ะเรื่องนี้จะสนุกสนานขนาดไหนก็ต้องรอติดตามชมกันค่ะ